ด้วยสถานการณ์นะตอนนี้เนาะทุกคน ก็บุ๋มก็จะลงให้ทุกคนดูนิดๆหน่อยๆพอแบบว่า ให้หายคิดถึงหรือหายเครียดเนาะด้วยสถานการณ์บ้านเมืองของเราตอนนี้เนาะ ก็ส่งกำลังใจให้กับทัพหน้าของเราทหารแล้วก็ คนที่อยู่ทางนู้นที่กำลังเจอ ปัญหา คนไทยไม่ทิ้งกัน บุ๋มเชื่อคือแบบตอนนี้ก็หลายๆหน่วยงานก็ระดมทุนช่วย เอ่อช่วยนู่นนี่นั่นซึ่งตอนนี้มันก็ยังไม่สงบเนาะแล้วด้วยเราก็จะลงอะไรได้ไม่มากด้วยแบบว่า save ศิลปินเราด้วย แล้วก็ บุ๋มเชื่อว่าจิตใจของแต่ละคนเนาะ บุ๋มไม่รู้ว่า เอฟ ซี เราใครเจออะไรบ้างก็ขอให้ปลอดภัยทุกคนนะคะไม่ว่าจะใครก็ตามขอให้ปลอดภัย แต่ก็เนาะคนเรามันก็ต้องเดินต่อไป นั่นแหละ เกิดแก่เจ็บตายหรืออะไรก็แล้วแต่ทุกคนต้องสู้ สู้ไปด้วยกันนะทุกคนพวกเราต้องสู้ไปด้วยกัน ก็บุ๋มก็ลงน้องให้ดูเมื่อคืนนี้ น้องนุกมีคอนค่ะน้องนุกมีคอนแล้วด้วย หลายๆทางก็ save กัน save น้องด้วยอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยลงให้ดูนิดหน่อย คนทุกคนจะได้ไม่เหงาใครห่อเหี่ยวก็เนาะ เข้าใจค่ะเข้าใจ
เออเออเออ
อันนี้เป็นมุกนะครับเป็นมุกไม่ใช่เรื่องจริงนะฮะ อันนี้เป็นมุกครับเป็นมุกเป็นมุก
โอ้ยมันขึ้นถูกแล้วผมไม่มั่นใจเองเมื่อกี้ผมไม่รู้ ถือว่ามันไม่เกิดขึ้นแล้วกันนะทุกคนนะ
เป็นมุกไปเป็นมุกไป
ถึง เวลา ที่เธอต้องไป มีชีวิตใหม่ ลบความเจ็บปวดไว้ใน รอยยิ้มรับความเสียใจ แต่ก่อนที่เธอจะไปเติบโตในที่ที่ใหม่ได้โปรดรับความห่วงใย จากฉัน ทุกการเติบโตของเธอจะมีฉันคอย support เสมอ ขออวยพรให้เจอคนใจร้ายเลย ให้เธอได้มีความสุขเกินกว่าน้ำตาที่ฉันลินไหล จะโลกโหดร้ายหรือโดนใครทำร้ายมา ฉันรักเธอได้ เสมอ ยอมทุกสิ่ง ให้เธอหมดแล้วฉันไม่คืนโก ฉันไม่เครื่องโก ฝืนเท่าไร แค่เธอเลือกแล้วฉันยอมเข้าใจ ฉันยอมเข้าใจแต่ก่อนเธอจะไปเติบโตในที่ที่ใหม่ได้โปรดรับความห่วงใย จากฉัน ทุกการเติบโตของเธอจะมีฉันคอย support เสมอ ขออวยพรให้เจอคนใจร้ายเลย ที่เธอได้มีความสุขเกินกว่าน้ำตาที่ฉันลินไหล ที่โลกโหดร้ายหรือโดนเคยทำร้ายมา ฉันรับมันได้เสมอแค่ได้เห็นเธอมีความสุขแม้ทุกข์ในใจ เธอ ขออวยพรให้กับทุกคนจงมีความสุขนับจากนี้และตลอดไปครับ ความรักก็เช่นกันทุกคนเลย ทุกการเติบโตของเธอจะมีฉันคอย support เสมอ ที่เธอได้มีความสุขเกินกว่าน้ำตาที่ฉันลินไหล ที่โลกโหดร้ายหรือโดนเคยทำร้ายมา ที่โลกโหดร้ายหรือโดนเคยทำร้ายมา ฉันรักเธอได้เสมอ ขอบคุณมากครับทุกคนครับ
Support.